อภินิหารเสกตะกรุดบิน อาจารย์ฉลองเมืองแก้ว เรียกตะกรุดกลับจากทะเล หากย้อนเวลากลับไป ยุคก่อนปีพุทธศักราช 2500 เวลานั้น เมืองไทยยังอุดมไปด้วยผู้ทรงวิทยาคุณ แต่ยังมีผู้ทรงคุณวิเศษท่านหนึ่ง นามว่าอาจารย์ฉลองเมืองแก้ว เดิมท่านเป็นพระสงฆ์ชอบท่องเที่ยวธุดงค์ เรียนวิชาจากพระอาจารย์ผู้ทรงคุณ อาจารย์ใหญ่ผู้ถ่ายทอดวิชาให้ท่าน คือพระอาจารย์สุขแจ้งชาญ แห่งป่าเขาใหญ่ พระอาจารย์ลี้ลับ ผู้มีอายุการยาวนาน เป็นพระอาจารย์เถระสายเดียวกันกับหลวงปู่เทพโลกอุดร เรื่องราวของพระอาจารย์สายนี้เรียกสืบกันมาว่า พระอาจารย์ในดง เรื่องราวของท่านเหล่านี้ล้วนลี้ลับอัศจรรย์ยิ่ง พระเกจิอาจารย์แนวหน้าของเมืองไทยในอดีตหลายรูปเป็นศิษย์สายนี้ เรื่องราวของท่านเหล่านี้ ในวันข้างหน้าข้าพเจ้าจะหยิบยกมานำเสนอให้ทราบกัน ภายหลังอาจารย์ฉลองลาสิกขาบทออกมาครองเพศฆราวาสแต่ท่านยังคงดำรงตนในศีลธรรม การที่ท่านลาสิกขาด้วยว่าหากอยู่ในเพศสมณะ ท่านไม่สามารถประกอบวิชาไสยเวทบางอย่าง ด้วยความที่ท่านชอบในทางขลังอย่างที่สุด จึงตัดสินใจลาสิกขาบทดังกล่าว แม้ลาสิกขาบท แต่ความเข้มขลังหาได้เสื่อมถอย ท่านอาจารย์ฉลองสามารถแสดงฤทธิ์ได้มากมาย เคยมีการนำเรื่องราวของท่านไปเผยแพร่ในหนังสือพิมพ์เดลิเมลและหนังสือพิมพ์บางกอกไทม์จนเป็นข่าวโด่งดังในปี 2496 ซึ่งเรื่องราวของท่านอาจารย์ฉลอง ข้าพเจ้าจะนำมาเสนอต่อไป เรื่องราวของท่านอาจารย์ ตอนแรกขอนำเสนอเรื่องการปลุกเสกตะกรุด ซึ่งการปลุกเสกตะกรุดของท่านต่างจากอาจารย์อื่นๆ ด้วยพิธีกรรมอันพิสดารอัศจรรย์ สร้างความตื่นตะลึงแก่ผู้คนในยุคนั้น ข้าพเจ้าขอหยิบยกเนื้อความจากหนังสืออิทธิปาฏิหาริย์อภินิหารเวทมนต์คาถา และเครื่องรางของขลัง 50 พระเกจิอาจารย์ โดยวิเทศกรณี ตีพิมพ์เมื่อปีพ.ศ. 2509 มีเนื้อหาดังต่อไปนี้ จากการที่มีกิตติศัพท์ล่ำลือเป็นเสียงเดียวกันว่า ท่านอาจารย์ฉลองยังมีเวทมนต์ขลังและศักดิ์สิทธิ์หิทธานุภาพนี้เอง จึงเป็นสาเหตุให้บุคคลจำนวนมากมาขอร้องให้ท่านอาจารย์ฉลองได้สร้างเครื่องรางของขลังหรือเวทมนต์คาถา เพื่อเป็นการป้องกันสัพพะอันตราย หรือเมตตามหานิยมให้แก่บุคคลทั่วไป เมื่อได้ถูกร้องขอบ่อยๆและหนักขึ้น ท่านอาจารย์ฉลองก็อดรนทนอยู่ไม่ไหว จึงได้รับปากกับบุคคลเหล่านั้นว่าจะประกอบพิธีกรรมทำพิธีปลุกเสกเครื่องรางของขลังต่อไป เครื่องรางของขลังที่ท่านอาจารย์ฉลอง ผู้เชี่ยวชาญในไสยศาสตร์ จะได้มีจิตคิดสร้างสรรค์ขึ้นนี้ ท่านเรียกของท่านว่า ตะกรุดในน้ำ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ราชมงคล ท่านอาจารย์ฉลองได้กล่าวถึงการสร้างตะกรุดในน้ำหรือราชมงคลนี้ว่า มิใช่เป็นการสร้างรายได้โดยง่ายเลย เป็นการสร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยความยากลำบากมาก ท่านกล่าวผู้สร้างตะกรุดในน้ำหรือราชมงคลนั้น จะต้องมีบารมีญาณหรือญาณสมาธิอย่างแรงกล้า และมีบารมีฌานหรือสมาธิฌานเยี่ยงฆราวาสวิสัย ไม่สามารถจะเสกสร้างขึ้นได้ ผู้สร้างจะต้องอุปสมบทใหม่ และการปลุกเสกรวมพลังงานต่างๆ ลงในตะกรุดนั้น ก็ต้องใช้เวลาตลอดพรรษาหนึ่งอีกด้วย จึงเห็นได้ว่าการสร้างตะกรุดในน้ำจึงไม่ใช่เรื่องง่ายนัก เมื่อท่านอาจารย์ฉลองได้รับรองแล้ว จึงให้คนเหล่านั้นนำเอาทองคำหนัก1 บาทมาเพื่อทำตะกรุดต่อไป ตะกรุดรุ่นแรกที่ท่านอาจารย์ฉลอง ผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์ได้สร้างขึ้น เป็นรุ่นแรกนั้นมีถึง 121 ดอก เจ้าของตะกรุดที่ท่านอาจารย์ฉลองได้สร้างขึ้นมานั้น มันไม่ใช่เป็นของบุคคลธรรมดาสามัญอย่างเราๆท่านๆ แต่เป็นของบุคคลสำคัญในด้านการเมือง การทหาร การค้า ดังเช่น พระวรวงศ์เธอ พระเจ้าอาทิตย์ ทิพอาภรณ์ หลวงชเวงศักดิ์สงคราม พระยาศรีวรสารวาจา พระยาพินิจสุนทร นายเล้งศรีสมวงศ์ และหม่อมหลวงเดชสนิทวงศ์เป็นต้น เมื่อการสร้างตะกรุดตามมโนคติของท่านอาจารย์ฉลองนั้นเรียบร้อยลงแล้ว ตามเจตนารมณ์ของอาจารย์ฉลอง ผู้ปรารถนาสร้างพลังงานให้มีสมาธิ ท่านอาจารย์ฉลองจึงทำการอุปสมบทใหม่อีกวาระหนึ่ง เป็นการรวมพลังงานทางจิตอย่างสำคัญยิ่ง การทำตะกรุดแต่ละดอก ต้องใช้ผูกดวงประสูติดวงตรัสรู้ของพระบรมศาสดามหาบุตร เพราะถือว่าการประสูติก็ดี การตรัสรู้ก็ดี การเทศนาเป็นครั้งแรก แก่เบญจวัคคีย์ก็ดี การปรินิพพานก็ดี เป็นมหาพลังอันยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนา หรือเรียกง่ายๆว่า พลังงานแห่งจิตอันแรงกล้าของบุคคลใดก็ตาม ก็ไม่ได้มีความแรงกล้าเท่ากับพระสมณโคดมของเรา นอกจากนี้แล้ว ยังจะต้องมีการปลุกเสกกันทั้งกลางวันกลางคืน ตลอดเวลา3 เดือนด้วย แล้วยังจะสามารถอัญเชิญบรรดาตะกรุดที่จมอยู่ในกระถางน้ำมนต์ให้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ลอยน้ำได้ ถ้าหากไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว ใช้คาถาปลุกเสกเรียก จะลอยขึ้นมาบนน้ำได้อย่างไรกัน ครั้นแล้วท่านอาจารย์ฉลองก็สามารถทำการปลุกเสก จนเรียกตะกรุดเหล่านั้นให้ลอยน้ำได้แล้ว พอออกพรรษาท่านอาจารย์ฉลอง จึงบอกกล่าวแก่บุคคลสำคัญเหล่านั้นเจ้าของตะกรุด ให้ทราบว่า จะได้ทำพิธีในขั้นต่อไป ให้เตรียมตัวไปชมได้ที่ศรีราชา เพราะจะไปทำพิธีที่นั่น จึงได้นำตะกรุดไปประกอบพิธีที่ศรีราชา ท่ามกลางเจ้านายชั้นสูง ตลอดจนรัฐมนตรีและบุคคลสำคัญ ซึ่งไปร่วมชุมนุมกันอย่างคับคั่งที่กลางทะเลศรีราชาในคราวนั้น โดยมีเจ้าของตะกรุด ที่ได้ออกนามแล้วไปร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ต่อจากนั้นอาจารย์ฉลองก็นำเรือออกไปกลางทะเล พร้อมกับตะกรุดทั้ง121ดอก เมื่อถึงกลางทะเล อาจารย์ฉลองล้วงหยิบตะกรุดทองคำทั้ง121ดอก ขึ้นมารวมไว้ที่ฝ่ามือทั้งสองข้าง และแทนที่ท่านจะเสกเป่าอะไร ท่ามกลางสายตาที่จับจ้องอยู่ด้วยความพิศวง อาจารย์ฉลองได้ใช้ฝ่ามือฟาดเหวี่ยงปลาตะกรุด ทั้ง121ดอกกระจัดกระจายปลิวว่อนไปทั่วอากาศ แล้วตกลงบนผิวน้ำ จมดิ่งสู่ใต้ทะเลในทันที เมื่อเสร็จพิธีขว้างตะกรุดทิ้งลงทะเล อาจารย์ฉลอง จึงสั่งให้เรือหันกลับมายังชายฝั่ง ที่จะประกอบพิธีขั้นต่อไปณ ที่นั้นคือเกาะลอยศรีราชา โดยตัวของท่านอาจารย์ฉลองเอง ได้ขึ้นไปนั่งบนยอดเกาะลอย เข้านั่งภาวนาบริกรรมเรียกตะกรุด ในสถานที่ที่เตรียมเอาไว้ เอาสายสิญจน์โยงลงมา ที่ชายหาดอันมีบาตรตั้งลอยอยู่แล้วใบหนึ่ง เสร็จแล้วจึงร่ายพระเวทมนต์คาถา เรียกตะกรุดที่จมอยู่ใต้ทะเล ให้ลอยกลับลงมาสู่ในบาตรที่เตรียมเอาไว้นั้น ท่านอาจารย์ฉลองนั่งภาวนาบริกรรมเวทมนต์คาถาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง ในขณะที่ท่านอาจารย์ฉลองกำลังนั่งภาวนาอยู่นั้น ก็เกิดปรากฏการณ์อันประหลาดเกิดขึ้น กล่าวคือท้องฟ้ามืดมน และในที่สุด ฝนก็ตกลงมาเป็นการใหญ่ เสียงฝนตกระคนกับเสียงคลื่นที่ซัดเข้ามาสู่ฝั่งโครมโครม และท่ามกลางสายตาของผู้ที่ไปร่วมพิธีเป็นอันมาก ก็พากันตกตะลึงกับความอัศจรรย์ที่ได้เกิดขึ้นในบัดนั้น กล่าวคือมีตะกรุดทองคำ วิ่งมาตามคลื่นคราละดอกสองดอก เวลานั้นปรากฏชัดแล้วว่า ตะกรุดทองคำจำนวน121ดอก ที่ท่านอาจารย์ฉลองได้ปาลงไปในแม่น้ำนั้น เวลานี้ ต่างวิ่งพากันมาตามกระแสคลื่น ราวฝูงปลาที่ว่ายตามน้ำกันมา บ้างก็กระโดดแผลวๆบ้างมาเดี่ยวบ้างมาคู่ บ้างมาเป็นหมู่คณะ พากันกลับลงมาสู่ในบาตรราวกับปลาน้อยมีชีวิต เมื่อเสร็จพิธีซึ่งเป็นเวลาร่วม2 ชั่วโมง ปรากฏว่า ตะกรุดอภินิหารทั้ง121ดอก วิ่งตามกันมาดุจดั่งละลอกคลื่นนั้น ก็พากันโดดกลับลงไปในบาตรทั้งหมด 120 ดอก มีตะกรุดขาดหายไป1ดอก ท่านอาจารย์ฉลองจึงกลับไปนั่งทำพิธีเรียกใหม่อีกครั้ง แม้ท่านอาจารย์ฉลองจะเรียกเท่าใดก็ไม่ยอมกลับมา หมดความสามารถจะเรียกตะกรุดมาได้ เพราะตะกรุดไม่ยอมกลับมา หรืออาจจะถูกปลาใหญ่ฮุบกลืนเข้าไปในท้องก็ไม่มีใครล่วงรู้ได้ เมื่อท่านอาจารย์ฉลองทำพิธีเรียกตะกรุดขึ้นมาให้เห็นเป็นที่น่ามหัศจรรย์ดังนั้น แต่ละบุคคลที่เห็นก็ต่างตะลึงอ้าปากในตาค้าง พร้อมกับในขณะเดียวกันก็รู้สึกปลาบปลื้มในตะกรุดวิเศษอันตนเป็นเจ้าของแต่ละบุคคลโดยทั่วกัน ทั้งนี้ท่านอาจารย์ฉลองแจ้งว่าตะกรุดวิเศษเหล่านี้ยังต้องทำการปลุกเสกอีกถึง2ครั้งจึงจะครบถ้วนตามตำรา แต่ละครั้งต้องเปลี่ยนสถานที่ปลุกเสกแตกต่างกันไป โดยกำหนดว่าจะปลุกเสกที่ป่าช้าใหญ่ๆสักครั้งหนึ่ง และในพระราชวังอีกครั้งหนึ่ง จึงจะแจกให้ผู้เป็นเจ้าของรับไป ดังนั้นเมื่อกลับจากศรีราชาแล้ว ท่านอาจารย์ฉลองจึงได้นำตะกรุดไปปลุกเสกที่ป่าช้าวัดดอนยานาวา จังหวัดพระนครอีกครั้ง การทำพิธีอีกครั้งหนึ่งของท่านอาจารย์ฉลอง ก็คือท่านอาจารย์ฉลองเวียงตะกรุด120 ดอก เข้าไปในป่าช้าวัดดอนอีกครั้ง เมื่อปาตะกรุดแล้วท่านอาจารย์ฉลองก็มานั่งภาวนาเรียกตะกรุดต่อไป ชั่วครู่เดียวตะกรุดเหล่านั้นก็บินว่อนกลับมาราวกับนก มาตกลงเบื้องหน้าของท่านอาจารย์ฉลองกลับเข้าสู่ในบาตรทั้ง120 ดอกดังเดิม เมื่ออาจารย์ฉลองได้ตะกรุดมาแล้วท่านก็นำไปปลุกเสกบนโลหะ ปราสาทวัดราชนัดดา ถือว่าเสร็จสิ้นพิธีกรรมแล้ว ในที่สุดท่านอาจารย์ฉลองก็ได้แจกจ่ายให้กับผู้เป็นเจ้าของต่อไป